บังคับให้ลูกหนี้ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อถอนเงินสดออกมาแล้วเอาให้เจ้าหนี้ไม่ได้ทำร้ายร่างกายยังไม่ได้ทำร้ายร่างกายแค่บังคับให้ไปกดอันนี้มันมีแนวตัดสินของศาลและมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่เอากฎหมาย จากกระแสการแจกเงินหมื่นของรัฐบาลทำให้เกิดประเด็นหลากหลายในโซเชียลมีเดียหนึ่งในนั้นที่ต้องออกมาเตือนสำหรับเจ้าหนี้ ที่ไปยืนรอลูกหนี้กดเงินดิจิตอลแล้วพยายามจะเอาเงินหมื่นไป สิ่งเหล่านั้นผิดต่อกฎหมายตามพรบทวงถามหนี้และอาจจะโดนหนักถึงข้อหากรรโชกทรัพย์หรือชิงทรัพย์ แล้วแต่กรณี ไปดูกันหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้น จากที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ออกมาเตือนเจ้าหนี้ทั้งหลายที่ไปบังคับลูกหนี้ให้ไปกดเงินสดดิจิตอลเอ่อไม่ต้องใช้คำว่าดิจิตอลแล้วถุยมันไม่ใช่ดิจิตอลแล้วมันเป็นเงินสดเลยมันเป็นเงินสดที่แจกมาจาก เรื่องของ กลุ่มเปราะบาง ทีนี้ครับมันมีแนวคำพิพากษาของศาลฎีกากรณีที่เจ้าหนี้ทวงหนี้ลูกหนี้แล้วไปบังคับให้ลูกหนี้ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อถอนเงินสดออกมาแล้วเอาให้เจ้าหนี้ ไม่ได้ทำร้ายร่างกายยังไม่ได้ทำร้ายร่างกาย แค่บังคับให้ไปกด อันนี้ มันมีแนวตัดสินของศาลและมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่เอากฎหมายก่อนที่ผมต้องออกมาพูดเพราะผมสงสารเจ้าหนี้ เดี๋ยวไปทวงมาหมื่นหนึ่งโดนเขาฟ้องไปติดคุกติดตารางมันไม่คุ้มพระราชบัญญัติทวงถามหนี้สองห้าห้าแปดมาตราสิบเอ็ดห้ามผู้ทวงถามหนี้กระทำการทวงถามหนี้ในลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข่มขู่ การใช้ความรุนแรงหรือกระทำการอื่นที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ร่างกายชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของลูกหนี้หรือของผู้อื่น ฝ่าฝืนมาตรานี้ระวังโทษไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน ถูกไปเอาเงินดิจิตอลวอลเล็ตเข้ามาหมื่นนึงเนี่ยถ้าเขาแจ้งความขึ้นมาเนี่ยปรับ ห้าแสน เจ้าหนี้ฟังไว้ใจเย็นๆก่อนให้ลูกหนี้ได้หมุนบ้าง ไอ้เงินนี่มันเป็นเงินของรัฐเขาแจกมาให้มันหมุนใช่ไหมไม่ได้ให้เอามาใช้หนี้ไว้ ส่วนลูกหนี้เนี่ยถ้ามีก็ต้องไปจ่ายเจ้าหนี้ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเชียร์อย่างเดียว นอกจากนั้นเนี่ยในประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสามเจ็ดผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยใช้กำลังประทุษร้าย ก็คือใช้ความรุนแรงอ่ะ หรือโดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายแก่ชีวิตร่างกายเสรีภาพ ขู่ว่าจะทำร้ายเขาถ้าเขาไม่ไม่ถอนเงินมาให้ จะเป็นองค์ประกอบตามมาตราสามสามเจ็ดมันเป็นความผิด เรื่องของการโชคทรัพย์และหากใช้กำลังอันนี้คือแค่ขู่แล้วเขาไปกด โทษดูโทษก่อน โทษจำคุกไม่เกินห้าปี ปรับไม่เกินหนึ่งแสน ยอมความไม่ได้ นอกจากนั้นเนี่ยระวังก็หาชิงทรัพย์ด้วย มันมีคนเนี่ยเคยโดนปล้นทรัพย์จากการบังคับลูกหนี้ไปกด เอ ที เอ็ม ถ้าคุณโดนชิงทรัพย์นะครับผมบอกเลยชาตินี้คุณไม่ได้ออกจากคุกเลยนะครับ ชิงทรัพย์นะครับไม่ใช่ข้อหาลักทรัพย์นะครับไม่ใช่ข้อหาทวงหนี้แล้วนะครับจะใช้กำลังกับเขาเนี่ย เตือนเจ้าหนี้ลูกหนี้มันจะไปกดเงินดิจิตอลวอลเล็ตก็ปล่อยมัน ถ้ามันไม่มาจ่ายคุณก็ไปฟ้องแต่คุณอย่าไปยืนบังคับให้มันไปกดหน้าตู้ มันจ่ายเงินคุณวันนี้ได้พรุ่งนี้มันก็เดินมาฟ้องผมได้เดินไปแจ้งความได้ คุณเห็นโทษไหม ทวงหนี้โดยใช้กำลังอ่ะมาตราสิบเอ็ดอนุหนึ่งอ่ะ ห้าปี ปรับห้าแสน ทำอะไรคิดดีๆ เอามากางให้ดูก่อนจะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกันหน้าตู้ เอ ที เอ็ม ครับปรึกษากฎหมายโทรมาที่ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สามครับ